เดี๋ยว
น้ำตรงนี้อ่ะ
น้ำไม่ไหลเลย น้ำหมดเครื่องแล้วเนี่ย ตา เครื่องอะไรเนี่ย ยังไม่ไหลเลย
ฮัลโหล
ไปอ๋อยา ไปเลย
อืมอย่างอย่างโอ้ เอ๊ะ อืม เดี๋ยว
น้ำน้ำไม่หมดเลย ใช่ ค่ะ จะออกมาเนี่ย ไม่ไหลเลยเนี่ย ไม่พักเลย
เอออ่ะเดี๋ยว ตาหับมันไปใช่ว่า ได้ ละได้เครื่องบินแน่น่ะ เอา เรียก งานนั้นปกติก็ตื่นต้นเจ็ดปีเขาน่ะ งานเก่าเขาน่ะ ที่อบจเขาน่ะ เอา อันนี้เอา เดี๋ยวพวกงานถึงงานดอกไม้อย่างวะ
งานดอกไม้
อืม
แล้วจ้ะ
อืม มันมันนอนไม่นอนแบบนี้ไม่นอน
อืม
ไม่เอา
ยายเอเวลาที่บิน
ครับ เออมันขึ้นบินแล้วน่ะเอาตามันขึ้นบินแล้วน่ะเอา เนี่ย เดี๋ยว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  เอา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  เอา เอา
โทรหาโทรหาโลก
อ้าว อ้าวแม่ทำไมไม่ไม่อยู่บนลำปังเหรอ ใช่เหรอแม่
มันว่าไอ้เป็นปังออกมาบอกว่าปัง
ก็เราไปวันศุกร์ไง
อ่าแล้ววันนี้เราก็ไปสู่ทานไหม
เออ
เอาไหมเอาเอาเอา
ตาเนี่ยตาเกิดอยู่ในห้องน่ะ ตาเกิด
มาแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ
มาสวัสดีครับเห็นไหม
สวัสดีครับตาทั้งสองคนปะ
เอ้ยไม่เอา
สองคนพี่น้อง ไปสวัสดีครับตาเห็นไหม
ยายตาเติมหายยังเนี่ย
ครับ
ไปดู
ลูกไปถามมาแหละ
ไปดูแล้วที่ห้องอ่ะ
ไอ้ไปเอาน้องไปส่งตุ๊กตาไป
ตาเกิดอยู่ในห้องอ่ะ
นะครับ
ครับ
งานชุดฮาโลวีนหน่อย
เออ
ซื้อ
เงิน
ฮาโลวีนหน่อย
เออเดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปดูผี ไปไหม
ผ
ไปี
ไปสวัสดีครับตาหน่อยไป
ยีมันยันเลย
ไปสวัสดีครับตาสองคนแล้วไปปะ
ไปไปกันแม่ไปด้วยกันหน่อย
ไปแล้ว
ไปด้วยกันเลย
ไปไปดูกันไปดูกันไปดูกัน
ไป เนาะ
อืมบ๊ายบาย
เอ็นเนาะ เอ็นเนาะ
ทุกคนขอแป๊บหนึ่งนะ
ไปก่อนนะ อืม
ผมมาแล้วครับ
มึงจะลงมาเป็นยายนะลูกเนาะ
ฮะ
อีโต ลาดตาหมด
เออสวัสดีค่ะออกใหม่วะ
ที่อะไร
ตัวละอ่อนนะที่เลยมัน
ลูก ลูกเขาไปลงปั๊มอะไรกับตาล่นอย่างเงี้ยก็จะไม่ล่นอีตาเลย
แม่
ปิ้ง
กินขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้ง
ใช่
พวกเราไม่ได้ทำไม่ได้
อยากให้
นี่เรียนมันมีผีที่ไหนอ่ะ มันต้องเรียนก่อน
แต่เจ้าแม่ตกใจกระเทยควายแต่งตัวมันเป็นผีก็เราตาเล็บเปลี่ยนร้านนก ร้านเนี่ย แม่ตกใจน้ำโอ้ยมางามไป
นะ
กระเทยควาย ที่ส่งข้ามแม่ก็เออส่งที่ไหนนะเลยไปดีได้มันโผล่ ไม่ถึงมาสั่งนะ เนี่ยมันอยู่ร้านสรวนร้านรับผ้าแบบ ที่เราไปส่งตอนหลังมันมาอยู่ตรงหน้าเนี่ย เนี่ย แม่หมูโง่อะไรกับเจ้าอ่ะ เนี่ย
อันนี้มันเล่นอะไรเนี่ยมันเข้าได้ไหมกะ
อืม
มันเล่นเหรอ
แล้วช่วงมันก็บินไปนั่นแหละ
เอ๊ะ
เออแม่บอกกับลงมาขึ้นนั่นแหละ
มันบินได้เลยกะ
เออ
มันมีรีโมทกะ
มาไหม
จ้องอย่างกับพัดลมเนี่ย
อืมอืม
โอ้
มีรีโมทนะมันก็เข้าหลักพันหมดอ่ะ
ถ้ามันจะบังคับมันยังไงอ่ะ
อันนี้ เราแม่แม่
มันจะบินมันจะบินอะไรอ่ะ
แม่ก็เขียนมากับมันนั่นแล้วแต่มันนะกะเดี๋ยวมันมันความก็ลงมาขึ้นเห็นนะกะ
เฮ้ย อย่างงั้นเลยเหรอ
เออ
โอ้ ไหนอะไรกดมันตีอะไรเดี๋ยวที่อันนั้นอบจนั่นอ่ะ
ที่ไหนเนี่ย ที่บ้านเนี่ย
สองร้อยว่ะ
เออ
อันเก้าร้อยน่ะอันแดงอ่ะอันนั้นมันที่ว่ายนอ่ะ
นะคะ ยายเอานั่น
อันนี้หมอออกไปได้ลูกนั่นเจ็บ
เออนี่สองร้อยนั่นนั่นของเจ้านั่นของกลางได้เหรอ
นะ
เออนั่นนั่นน่ะ มันโอ้โหที่ที่ไหนที่ไหนอ่ะโอ้ยนะ
แม่ แม่คะตรงนี้ ตรงนี้มันฟังกี่ได้
มันเอาไปกี่ทำไปที่ได้อ่ะ
เอ้ย
เนี่ย
เหรอก็เย็นพอแหละ
อืม
เออไปเอาไปเลยที่ ของยายมันมาพอ
อืม แม่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ลูกก็ไปส่งลูก ไปเข้าไปทางลูกหมอผ่าหาลูกเนี่ย ใช่ค่ะ
แม่ขนมปังปิ้งเหรอ
ไปเอ็กซเรย์ก่อน
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับ
เอ็กซเรย์ก่อนเอ็กซเรย์ที่เรา
แม่
เดี๋ยวนะ
ที่มันมาปิดไฟกันนะ นี่มันหนีเลย
แม่อยากให้หนูทำลูกเลย
ไม่
ที่ยายอาม ยายต้องใจนะ เออ
อืม อืม
เอออีเอฟซีน้องเมื่อไรอ่ะ
เอฟซี
น้องจะมาเมื่อไหร่ หืม
no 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 no
เนี่ย
อืมไม่อยากแล้วเนาะ
ยาย ยาย
ครับ
ยายอยากยาย
อืม
เลย นะคะถ้าอยากกินต้มไก่เนี่ย
อืมกินกินต้มไก่น้องไม่กินเลยเนาะ
จะไม่ได้กินข้าวเยอะเนี่ย มา
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า
อะไรนะจะไม่